คุณกำลังฟัง Mitikhao 90.5 Smart News สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง ออกอากาศบนคลื่นความถี่ FM 90.5 MHz ฟังสดๆผ่านทางเว็บไซต์ smartbomb.co.th on application Smart Bomb Radio และ Facebook Live Mitikhao 90.5
รายการ Global ASEAN โดยอดุลย์ โชตินิสากร
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับวันนี้ก็กลับมาพบกันเช่นเคยในรายการ Global ASEAN ทางมิติข่าว 90.5 MHz วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ 19 มีนาคม 2563 นะครับ ก็เรายังคง ติดตามในเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 กันอยู่นะครับซึ่งจากข้อมูลของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขของไทยนะครับตัวเลขจนถึงเมื่อวานนี้นะครับวันที่ 18 มีนาคม 2563 จนถึงเวลา 5 โมงเย็นเมื่อวานนะครับก็ปรากฏว่าทั่วโลกตอนนี้ก็มีผู้ติดเชื้อไปแล้ว 28,582 รายแล้วก็มีผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 8,312 ราย ส่วนในประเทศไทยเรานะครับตอนนี้ก็มีผู้ติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 212 รายนะครับแต่ว่าจำนวนผู้เสียชีวิตก็ยังคงอยู่ที่ 1 รายเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมจะนำเรื่องราวที่น่าสนใจในประเทศฟิลิปปินส์มาคุยให้ท่านฟังได้ฟังกันนะครับวันนี้ก็จะ หยุดพูดในเรื่องของโควิด -19 นะครับเพราะว่า เรื่องที่จะนำมาคุยกับท่านฟังในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนั่นก็คือรัฐบาลฟิลิปปินส์เข้าไปจับมือกับบริษัท Google ฟิลิปปินส์นะครับในการที่จะนำผู้ประกอบการ MSME เนี่ยก้าวเข้าสู่โลกดิจิทัลนะครับทั้งที่ในขณะนี้ในประเทศฟิลิปปินส์เองก็ยังคงมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับโดยสถานการณ์ล่าสุดนะครับในช่วงเวลาเดียวกันก็คือจนถึงวันที่ 18 มีนาคมก็คือเมื่อวานนี้นะครับจนถึง 5 โมงเย็นในประเทศฟิลิปปินส์ก็มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 อยู่ที่จำนวน 202 รายนะครับแต่ว่าเสียชีวิตมากกว่าประเทศไทยนะครับนั่นก็คือในฟิลิปปินส์ก็มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว 17 รายนะครับอันนี้ก็เป็น สถิติการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ประเทศฟิลิปปินส์แต่เรื่องราวที่จะพูดในวันนี้นะครับแม้ว่าจะยังคงมีการแพร่ระบาดแต่ว่าประเทศฟิลิปปินส์นะครับโดยรัฐบาลฟิลิปปินส์ เขายังคงเดินหน้านะครับที่จะสนับสนุนผู้ประกอบการ MSME เพื่อให้ก้าวเข้าสู่โลกดิจิทัลโดยจับมือกับบริษัท Google ฟิลิปปินส์ เวลาเราพูดถึง ผู้ประกอบการ MSME นะครับเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเพราะว่าในบ้านเราเนี่ยเราก็มักจะพูดถึง SME นะครับก็คือ Small Medium Enterprise นะครับเราจะมัก พูดถึงผู้ประกอบการ ขนาดกลางและขนาดย่อมเป็นหลักนะครับแต่ว่าในประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยเขาไปถึง MSME นั่นก็คือ M ตัวแรกนั่นก็คือ Micro นะครับก็คือผู้ประกอบการรายย่อย ส่วน S ก็เป็น small ก็คือขนาดย่อมนะครับส่วน M ก็เป็น medium ก็คือผู้ประกอบการขนาดกลางซึ่ง ทางรัฐบาลฟิลิปปินส์โดยกระทรวงการค้าและอุตสาหกรรมฟิลิปปินส์ก็ไปจับมือกับ Google ฟิลิปปินส์นะครับเพื่อที่จะยกระดับ MSME ของ ฟิลิปปินส์นะครับเพื่อให้ก้าวเข้าสู่โลกดิจิทัลในการทำการค้าผ่านช่องทางออนไลน์ก็มีการจัดฝึกอบรมนะครับเพื่อพัฒนาทักษะทางด้านดิจิทัล ในการพัฒนาธุรกิจของผู้ประกอบการฟิลิปปินส์สู่ตลาดโลก ทั้งนี้เป้าหมายสำคัญของความร่วมมือระหว่างกระทรวงการค้าและอุตสาหกรรมฟิลิปปินส์กับ Google ฟิลิปปินส์นะครับนั่นก็คือการจัดฝึกอบรมให้กับผู้ประกอบการ MSME ของฟิลิปปินส์ทั่วประเทศเพื่อให้มีความเข้าใจในการใช้งานระบบดิจิทัล มีการสอนนะครับให้ใช้ข้อมูลผู้บริโภคเชิงลึก รวมไปถึงวิธีการใช้งานเครื่องมือสนับสนุนต่างๆที่ใช้งานอยู่บนโลกออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น Google My Business หรือ Google Maps นะครับซึ่ง Google Maps ก็จะเป็นเครื่องมือแสดงตำแหน่งหน้าร้านหรือสถานที่ตั้งร้านแล้วก็ Google Search นะครับนั่นก็คือเครื่องมือในการสืบค้นนะครับอันนี้ก็เพื่อช่วยผู้ประกอบการ MSME ของฟิลิปปินส์เนี่ยให้สามารถเข้าถึงลูกค้ากลุ่มเป้าหมายบนโลกดิจิทัลได้เพิ่มขึ้นนะครับนอกจากนี้นะครับทางทีมงานของ Google ฟิลิปปินส์ก็จะจัดฝึกอบรมผู้ประกอบการนะครับเกี่ยวกับวิธีการนำเสนอธุรกิจบนโลกออนไลน์รวมไปถึงการบริหารจัดการข้อมูลการสร้างเว็บไซต์ฟรีและก็การโพสต์ข้อความบนเว็บไซต์ ซึ่งจนถึงขณะนี้นะครับทีมงาน Google ฟิลิปปินส์ก็ได้ทำการฝึกอบรมผู้ประกอบการ MSME ของฟิลิปปินส์ไปแล้วนะครับมากกว่า 2,780 รายจาก 20 เมืองทั่วประเทศนะครับก็จะเห็นว่าทาง Google ฟิลิปปินส์นะครับก็ให้ความร่วมมือกับทางรัฐบาลฟิลิปปินส์อย่างดีทีเดียว โดย Google ฟิลิปปินส์นะครับได้มีการตั้งเป้าหมายของโครงการนะครับต้องการที่จะให้ผู้ประกอบการฟิลิปปินส์จำนวน 500,000 รายนะครับสามารถใช้งาน Google My Business ภายในปี 2563 นะครับก็ตั้งไว้สูงมากทีเดียวนะครับ 500,000 ราย ซึ่งจนถึงปัจจุบันนะครับก็ปรากฏว่ามีจำนวนผู้ประกอบการของฟิลิปปินส์นะครับที่เป็น MSME เนี่ยลงทะเบียนไปแล้วนะครับมากกว่า 125,000 ราย โดยทั้งกระทรวงการค้าและอุตสาหกรรมของฟิลิปปินส์และก็ Google ฟิลิปปินส์นะครับ ก็ได้ตั้งเป้าหมายนะครับให้ผู้ประกอบการ MSME เนี่ยเข้าถึงการใช้งานเครื่องมือนี้นะครับให้มากขึ้นตลอดปี 2563 คือปีนี้นะครับเนื่องจากต้องการที่จะเพิ่มขีดความสามารถของผู้ประกอบการ MSME ของฟิลิปปินส์ให้มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของฟิลิปปินส์มากยิ่งขึ้น ทั้งนี้นะครับผู้อำนวยการของ Google ฟิลิปปินส์ก็ได้เปิดเผยนะครับว่าผู้ประกอบการ MSME ของฟิลิปปินส์เนี่ยมีความมุ่งมั่นนะครับที่จะผลักดันให้ธุรกิจของตนเองเนี่ยประสบความสำเร็จ ซึ่งการใช้เครื่องมือใหม่ๆผสมผสานกับโอกาสทางธุรกิจบนโลกออนไลน์ ก็จะทำให้ผู้ประกอบการ MSME เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับโดยทีมงานของ Google ก็หวังนะครับว่าโครงการนี้จะสามารถเชิญชวนให้ผู้ประกอบการเนี่ยเข้ามาศึกษาแล้วก็เพิ่มทักษะทางด้านดิจิทัลให้กับผู้ประกอบการเข้าใจการใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแล้วทาง Google เองนะครับก็หวังนะครับว่าจะสามารถเข้าถึงชุมชนต่างๆได้มากขึ้นอีกด้วย นอกจากนี้นะครับในการฝึกอบรม ก็ปรากฏว่าเขาไปนำตัวอย่างที่ดีนะครับของผู้ที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็น MSME ของฟิลิปปินส์จำนวน 3 รายนะครับซึ่งอยู่ภายใต้โครงการที่เรียกว่า Kapatid Mentor Me นะครับที่เขาย่อว่า KMME นะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงการค้าและอุตสาหกรรมของฟิลิปปินส์ และประสบความสำเร็จจากการใช้สื่อดิจิทัลในการขยายธุรกิจเนี่ยนะครับให้ไปนำเสนอเรื่องราวแล้วก็ประสบการณ์ที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือต่างๆบนโลกดิจิทัลให้กับผู้ประกอบการรายอื่นๆที่เข้าร่วมการฝึกอบรมได้รับฟังด้วยนะครับก็จะเป็นโรงงานผู้ผลิตน้ำมันจากพริกจากเมืองเควซอนนะครับแล้วก็มีผู้ผลิตขวดสำหรับน้ำผลไม้จากคารามันซีซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองอิซาเบลาแล้วก็ผู้ผลิตหมูตากแห้งจากเมืองควีริโนเป็นต้นนะครับก็จะมี3รายที่เป็นตัวอย่างของความสำเร็จก็จะมาสร้างแรงบันดาลใจนะครับให้กับ MSME ของฟิลิปปินส์ที่เข้าร่วมโครงการฝึกอบรม ทั้งนี้นะครับความร่วมมือระหว่างกระทรวงการค้าและอุตสาหกรรมฟิลิปปินส์กับ Google ฟิลิปปินส์นะครับที่ช่วยผู้ประกอบการ MSME ในครั้งนี้นะครับอันนี้แสดงให้เห็นนะครับว่านโยบายของรัฐบาลฟิลิปปินส์นะครับที่มุ่งเน้นแล้วก็ให้ความสำคัญแล้วก็พร้อมที่จะส่งเสริมผู้ประกอบการรายย่อยผู้ประกอบการขนาดกลางแล้วก็ขนาดย่อมให้เข้าสู่โลกดิจิทัลนะครับเพื่อที่จะสร้างโอกาสในการประกอบธุรกิจให้เพิ่มมากขึ้น นอกจากนั้นนะครับก็ยัง ส่งเสริมในเรื่องของการใช้ระบบดิจิทัลเพื่อออกสู่ตลาดต่างประเทศด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับนโยบายนี้ก็ยังสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับที่ธุรกิจอีคอมเมิร์ซในฟิลิปปินส์ตอนนี้ถือว่ามีอัตราการขยายตัวที่ดีมากนะครับโดยมีการคาดการณ์นะครับว่าจะมีโอกาสเติบโตจากมูลค่า 500 ล้านเปโซนะครับขึ้นไปจนถึง 10,000 ล้านเปโซในปี 2568 เลยทีเดียวนะครับซึ่งถือเป็นอัตราการขยายตัวที่สูงมาก โดยรัฐบาลฟิลิปปินส์นะครับต้องการให้ธุรกิจ MSME นะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะได้รับโอกาสนี้แล้วก็ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจ อีคอมเมิร์ซของประเทศฟิลิปปินส์ด้วย ซึ่งจากการสำรวจของ Google ฟิลิปปินส์นะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่า ฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นประเทศที่มีศักยภาพที่ดีที่สุดประเทศหนึ่งนะครับสำหรับการลงทุนในอีก 30 ปีข้างหน้า เนื่องจากว่าผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตของฟิลิปปินส์เนี่ยจะมีอายุเฉลี่ยแค่ 24 ปีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ยังมีชาวฟิลิปปินส์อีกประมาณ 12 ล้านคนนะครับที่เดินทางไปทำงานอยู่ในต่างประเทศแล้วก็โอนเงินกลับประเทศจำนวนมหาศาลในแต่ละปี รวมทั้งยังมีชาวฟิลิปปินส์อีกประมาณ 1,300,000 คนนะครับที่ทำงานอยู่ในธุรกิจที่เราเรียกว่า BPO นะครับหรือ Business Process Outsourcing หรือเราเรียกกันง่ายๆว่า Outsourcing นะครับก็จะเป็นธุรกิจที่เป็นศูนย์ call center นะครับหรือบริษัทหลักทรัพย์บริษัทการเงินและการบัญชีนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นธุรกิจที่เราเรียกว่า outsourcing นะครับซึ่งธุรกิจที่เป็น outsourcing นี้นะครับก็สร้างรายได้ให้กับประเทศฟิลิปปินส์ในแต่ละปีก็ไม่ต่ำกว่า 25 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการคาดการณ์อีกนะครับว่าผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในฟิลิปปินส์ก็มีแนวโน้มเติบโตขึ้นอีก 2.8 เท่า แล้วก็ธุรกิจต่างๆก็มีแนวโน้มส่งออกด้วยระบบออนไลน์นะครับเขาบอกว่าจะเพิ่มขึ้นมากกว่า 4 เท่าในอนาคต รวมถึงการคาดการณ์อีกนะครับว่าในปี 2568 จะมีชาวฟิลิปปินส์ประมาณ 42 ล้านคนเนี่ยหันมาทำธุรกรรมผ่านช่องทางออนไลน์ ซึ่งก็จะทำให้มูลค่าเศรษฐกิจดิจิทัลของฟิลิปปินส์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 19,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับเพราะฉะนั้น ธุรกิจ MSME ในฟิลิปปินส์ก็ถือว่ามีส่วนสำคัญอย่างมากนะครับในการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจของฟิลิปปินส์โดยธุรกิจ MSME ในฟิลิปปินส์นะครับมีการจ้างงานอยู่ประมาณ 63% ของแรงงานท้องถิ่นทั่วประเทศนะครับแล้วก็สามารถสร้างรายได้คิดเป็นสัดส่วนประมาณ 25% ของรายได้รวมของประเทศ อย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าในปัจจุบันนี้นะครับอินเทอร์เน็ตจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ทั่วโลกนะครับรวมถึงการประกอบธุรกิจที่หลายประเทศก็นิยมค้าขายผ่านระบบออนไลน์มากขึ้นนะครับแต่ในฟิลิปปินส์นะครับก็ยังมีจำนวนธุรกิจอยู่หลายพันรายทีเดียว ที่ยังไม่มีระบบออนไลน์เป็นของตนเองก็เลยทำให้สูญเสียโอกาสสำคัญในการทำธุรกิจการค้าเพราะฉะนั้นการนำเครื่องมือ Google My Business มาใช้ก็จะส่งผลดีกับผู้ประกอบการ MSME ของฟิลิปปินส์เป็นอย่างมาก นอกจากนี้นะครับในการใช้งานบนโลกดิจิทัลผู้ประกอบการก็ยังสามารถสร้างแบรนด์นะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับคนดังๆหรือผู้มีอิทธิพลนะครับเพื่อช่วยกระตุ้นยอดขายแล้วก็เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ในเวลาอันรวดเร็วนะครับอันนี้ก็ถือเป็นแนวทางนะครับในการพัฒนา MSME ของประเทศฟิลิปปินส์ที่น่าสนใจมากทีเดียวนะครับก็ต้องถือว่าฟิลิปปินส์ก็ข้ามช็อตไปถึงในเรื่องของดิจิทัลแล้วนะครับก็โชคดีนะครับที่มี Google ฟิลิปปินส์มาร่วมมือแล้วก็ให้ความร่วมมือช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะครับมันน่าสนใจทีเดียว ที่สำคัญนะครับถ้าเรากลับไปดูก็จะเห็นว่าจุดแข็งของฟิลิปปินส์นะครับนั่นก็คือคนฟิลิปปินส์ภาษาอังกฤษดีนะครับเพราะฉะนั้นการจะก้าวไประดับโลกนะครับก็น่าจะง่ายกว่าของไทยเราด้วยซ้ำไปนะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องดีๆจากประเทศฟิลิปปินส์ที่นำมาฝากท่านผู้ฟังนะครับวันนี้ต้องลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mitikhao 90.5 สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง สนับสนุนโดย
น้ำมันเครื่องเวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย